ของแพงตกงานหาเงินออนไลน์ยังไง ให้ได้เดือนละ 20,000 บาท สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity 88 นะครับ ก็ในวิดีโอนี้จะมาแนะนำวิธีการหาเงินนะครับออนไลน์นะครับ ในยุคที่ของแพงนะครับ หลาย ๆ ท่านอาจจะตกงาน แล้วก็หลาย ๆ ท่านต้องหาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัวนะครับ ก็มีเทคนิคนะครับ โดยหลาย ๆ ท่านเนี่ยโดยส่วนใหญ่ผมเชื่อเลยว่าอยากหาอะไรที่เกี่ยวกับออนไลน์ อย่างเช่นขายของออนไลน์นะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นอะไรที่ง่ายที่สุด แต่ก็เพื่อนๆก็หลาย ๆ ท่านก็กลัวนะครับ วันนี้ไม่อยากให้เพื่อนๆกลัวนะ อยากให้เพื่อนเริ่มต้นในการ ลงมือทำนะครับ แล้วก็ศึกษาเรียนรู้ จากช่องของผมก็ได้นะครับ มีแพลตฟอร์มการทำเงินออนไลน์หลายๆหลายๆตัวการขายของออนไลน์หลาย ๆ ตัว เพื่อนๆก็เข้ามาศึกษาแล้วก็ลองเอาไปลงมือทำอย่างในคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะมาแนะนำแอปพลิเคชันขายของออนไลน์ 1 แอปพลิเคชันที่เพื่อนๆเนี่ยแทบไม่ได้ลงทุนเลย ก็คือแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า youpik นะครับนี่ แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า youpik อ่ะ ท่านใดที่ยังไม่มีแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับดาวน์โหลดนะครับ หรือว่าทักไลน์มาก็ได้นะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีลิงก์นะครับ มีลิงก์นะครับ กดเข้าไปเลย เพื่อนๆจะได้รับคูปอง 30 บาท คูปอง 30 บาทนะครับ เอาไว้ใช้เป็นส่วนลดในการซื้อสินค้านะครับ เพื่อใช้ในการเป็นyoupikker นะครับอ่ะเดี๋ยวจะบอกว่าสำคัญยังไง ทีนี้ในแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยมันมีข้อดียังไง แอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยก็จะมีสินค้าเหมือนๆกับหลาย ๆ แพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น Lazada หรือว่า Shopee นะครับ แต่ว่า มีความยากในความยากของ Shopee กับ Lazada คือเราต้องไปสมัครทำ Affiliate ใช่ไหมครับ แล้วก็มีขั้นตอนอะไรหลายอย่าง ซึ่งใน youpik เนี่ยหลังจากที่เราสมัครเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยเราซื้อสินค้า 1 ชิ้นเป็นสินค้าที่เขาเรียกว่าอยู่ในหมวด youpik Choice เนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะ ขายสินค้าของเขาได้เลย แล้วก็การซื้อสินค้าเนี่ยนะครับอย่างในตรงนี้เนี่ยนะครับที่ผมณวันที่ผมทำคลิปวิดีโอเขามีโปรโมชั่น 177 บาทนะครับ แล้วเมื่อกี้เนี้ยนะครับเพื่อนๆกดรับคูปองมาแล้วใช่ไหมครับ30 บาท ก็ ซื้อสินค้าสมัครเสร็จปุ๊บซื้อสินค้าเลย 1 ชิ้นนะครับ ให้ซื้อสินค้าที่เราใช้งานได้ ใช้งานได้จะเป็นของกินของใช้นะครับ ก็ซื้อเลยนะครับ ก็จะได้รับส่วนลดอีก 30 บาท ก็เหลือเพียงแค่เท่าไหร่ครับ 147 บาทเอง แล้วสินค้าใน youpik Choice เนี่ยส่งฟรี เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้ามาขายของออนไลน์ในนี้ได้ โดยการลงทุนเพียงแค่ 147 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเราซื้อสินค้าที่เราใช้อยู่แล้วเนี่ย มันก็เหมือนเรา สมัครฟรีใช้ฟรีถูกต้องไหม แล้วเขาก็จะมีสินค้าให้เราเลือกขายเลือกแชร์เยอะมากเลยเป็นแสนๆรายการ แล้วก็ณวันที่ผมทำคลิปวิดีโอเขามีโปรโมชั่นด้วยก็คือนี่ครับ เห็นไหม เราเลือกขายถ้าเราเลือกขายสินค้าที่เป็นสินค้าหมวดหมู่ของ youpik Choice นะครับถ้าเราเลือกขายสินค้าที่เป็นหมวดหมู่ youpik Choice เนี่ยเราจะรับรางวัลเนี่ย นะครับตามโบนัสเลยนะครับ ซึ่งระยะเวลาเนี่ยถึงวันที่ 31 เลยนะเห็นไหมเขาก็จะมีเงื่อนไขอยู่ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะนะครับสมัครแล้วก็คลิกเข้ามาดู โปรโมชั่นตรงนี้เข้ามาอ่านได้เลยนะครับอยู่ที่ตรงนี้ได้เลย โอเคไหม นะครับก็ได้แล้วก็จะมีพวกสินค้าลดราคาอีกแล้วก็ที่สำคัญคือหลังจากที่เราสมัครเสร็จแล้วมันจะมีสินค้าหมวดหมู่ที่เรียกว่า youpik Plus นะครับ youpik Plus เนี่ยมันมีข้อดียังไงอ่ะคลิกเข้าไป ในสินค้าของหมวดหมู่ youpik Plus เนี่ยนะครับจะเป็นสินค้าที่เป็นสินค้าหมวดหมู่ ราคาสูง อะไรนะไม่ใช่ราคาสูงคอมมิชชั่นสูงนะครับเนี่ย youpik Plus เป็นสินค้าที่เป็นหมวดคอมมิชชั่นสูงเห็นไหมครับเราจะได้รับคอมมิชชั่นเนี่ยค่อนข้างจะสูงเนี่ย100กว่าบาทอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย50กว่าบาทอย่างเงี้ยก็มันก็จะมีอยู่ในหมวดตรงนี้เห็นไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถขายสินค้าให้มีกำไรเดือนหนึ่งเนี่ยนะครับตั้งเป้าไปเลยอาจจะเป็น 10,000 นะครับ ถึง 20,000 บาทนะครับ ก็ได้เพียงแต่ว่าเราต้องเลือกสินค้าที่มันเหมาะสม กับ ช่วงโปรโมชั่นนั้นช่วง เขาเรียกว่าอะไรนะฤดูกาลของการซื้อบางคนก็อย่างตอนนี้นะวันที่ผมทำคลิปวิดีโอเนี่ยเป็นช่วงฤดูฝนเราก็อาจจะไปหาซื้อสินค้าที่มันเกี่ยวเราอาจจะไปหาขายสินค้านะครับที่เกี่ยวกับฤดูฝนหรือว่าตอนนี้เขามีสินค้า เกี่ยวกับแม่กับเด็กเห็นไหมเนี่ยนะครับเขาก็จะมีสินค้าแม่และเด็กเราก็เอาไปขายได้เห็นไหมนะครับเนี่ยมีที่คุมรถมอไซค์นะครับก็จะมีสินค้าหมดพวกนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือเราก็เลือกขายได้หรือว่าเราก็มาหาสินค้าที่เราอยากขายเพิ่มเติมอย่างเช่นหมวดที่อยู่ข้างบนพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าหมวดอะไรเงี้ยซึ่งในหมวดเราหมวดต่างๆเหล่านี้เขาก็จะมีสินค้าที่เป็นสินค้าขายดีประจำวันอยู่แล้วเราก็สามารถเอาสินค้าพวกนี้ไปโพสต์ไปแชร์ได้เราก็รับรายได้ได้นะครับซึ่งเวลาเราเข้ามาเนี่ยหรือว่านะครับ เราเข้ามาเนี่ย ในหน้าของ youpikker ทีนี้เนี่ยนะครับในหน้านี้เนี่ยเป็นหน้าที่เราใช้ในการสมัครนะครับซื้อสินค้า1ชิ้นเพื่อเป็น youpikker อย่างผมเนี่ยตอนนี้ผมเป็น Ultimate 3 ดาวใช่ไหมครับก็คือ เป็น Ultimate เนาะอยู่ ในระบบของเขาเนี่ยก็จะมีแผนการจ่ายเงิน 1 2 3 4 แต่ไม่ต้องไปนั่งกลัวนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเราขายสินค้านะครับเราไม่ต้องชวนเพื่อนก็ได้เราขายอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เงินเพิ่มก็ขายสินค้าด้วยชวนเพื่อนมาขายสินค้าด้วยเขาก็จะมีส่วนต่างในการที่เราจะได้รับรายได้เพิ่มด้วยแค่นั้นเองแต่ถ้าท่านใดที่ไม่ใช่เป็นสายแบบชวนคนมาสมัครเพื่อรับรายได้เพิ่มด้วยหรือว่าเป็นสายขายอย่างเดียวก็เลือกสินค้าแล้วก็ขายไปเลยนะครับไม่ต้องไปซีเรียสนะว่าฉันต้องชวนคนไหมชวนเพื่อนไหมซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะมีโอกาสรับรายได้อย่างวันนี้ผมรับรายได้มาแล้ว33 บาทก็ไม่ได้เยอะนะครับ33 บาท แล้วก็ภายใน7วันนะครับ7วัน ถ้า ไม่มีการคืนสินค้าจากลูกค้านะครับวันที่8เนี่ย ระบบก็จะโอนเงินเข้ามาเข้าในบัญชีให้กับเราเลยนะครับในบัญชีให้กับเราเลยซึ่ง ผมจะมีนะครับกลุ่มสอนอยู่แล้วนะครับมีบอทนะครับในการสอนมีหัวข้ออยู่แล้วประมาณ 10-20 หัวข้อทุกคนก็สมัครเสร็จปุ๊บเข้าไปเรียนบอททุกหัวข้อแล้วก็ลงมือทำแค่นี้เองเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการขายนะครับมันไม่ได้มีอะไรมากมายเราก็ต้องเข้าไปเรียนรู้เรื่องของการขายแล้วก็ไปขายแล้วก็ลงมือทำต่อเนื่องนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีโอกาสที่จะรับรายได้ได้เพิ่มด้วยเช่นกันนะครับซึ่งเดี๋ยวจะมีสอนทำเพิ่มในส่วนของเรื่องของการทำ LINE Boom ด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ มันมีตัวใหม่มาก็คือเป็น LINE Boom ซึ่ง LINE Boom เนี่ยก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้ด้วยนะครับเพื่อนๆอ่ะโอเคไหมก็จะประมาณนี้นะครับทีนี้วิธีการสมัครก็อย่างที่บอกคือเราจะเลือกสมัครจากช่วงโปรโมชั่นนะครับตรงนี้ก็ได้นะครับที่เขาขึ้นมาเนี่ยเป็น77เห็นไหมครับพวกสินค้าหมดโปรโมชั่นแต่ว่าสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องดูก็คือให้เพื่อนๆสังเกตตรงสินค้านะครับสินค้าของเราแต่ละตัวนะครับมันจะมีในส่วนของโลโก้นี้เห็นไหมที่ผมวงแดงๆเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าโลโก้ youpik Choice สินค้าต้องมีสินค้าหมดตัวนี้เท่านั้นในการซื้อสินค้าครั้งแรกเพื่อเป็น youpikker นะครับแล้วเราก็กดซื้อได้เลยของเพื่อนๆตรงนี้จะมีปุ่มซื้อก็กดซื้อสินค้าเนี่ยนะครับในหมวดนี้จะส่งฟรีเห็นไหมครับส่งฟรี แล้วก็สินค้าในหมวดของ youpik Plus นะครับก็จะทำให้เราทำตลาดง่ายย้อนออกมาในส่วนของ youpik Plus youpik Plus เนี่ยนะครับ ก็จะ มีสินค้าหมวด youpik Plus ใช่ไหมครับแต่ว่าในหมวดนี้เนี่ยเขาก็จะให้เราส่งฟรีเช่นกันเห็นไหมเนี่ยส่งฟรีเห็นไหมเราก็จะทำตลาดง่ายนะครับส่งฟรีแต่ว่าสินค้าบางตัวเป็นสินค้าที่อยู่ในต่างประเทศนะครับทีนี้วิธีการสมัครอย่างที่ผมบอกคือจะเป็น777ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นสินค้าที่อยู่ในหมวดของ youpik Choice นะครับตรงนี้นี่ youpikker นี่นะครับในเมนู youpikker เราก็กดเข้ามา เห็นไหมแล้วเราก็เลือกซื้อสินค้าจะมี777ตอนนี้ก็เป็น777อย่างเงี้ยเราก็เลือกซื้อได้นะครับแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยพอเพื่อนๆซื้อสินค้าเสร็จสมัครเสร็จนะครับแต่ว่าก่อนที่จะเข้ามาซื้อสินค้าหน้านี้นะครับฝากเพื่อนๆทักหาผมใต้คลิปวิดีโอนี้ก่อนทัก LINE แอดเข้ามาก่อน นะครับเพื่อตรวจสอบว่าเพื่อนๆเนี่ยสมัครผ่านโค้ดของผมไหมหรือสมัครผ่านลิงก์ของผมหรือเปล่าถ้าสมัครผ่านโค้ดผ่านลิงก์นะครับเราก็จะมีกลุ่มก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปในกลุ่มแล้วก็เข้าไปเรียนรู้ตามบอทที่บอทสอนเอาไว้นะครับแล้วก็ไปทำตลาดส่วนมีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำเพิ่มเติมให้นะครับก็จะประมาณนี้เราก็ตั้งเป้าไปเลยว่าเราอยากได้รายได้เดือนละเท่าไหร่นะครับ 20,000 30,000 40,000 50,000นะครับก็เน้นเรื่องของการขายให้ได้มากที่สุดนะครับขายด้วยนะครับหา ชวนเพื่อนมาช่วยขายด้วยนะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนก็มีรายได้เราเองก็มีรายได้เพิ่มแบบนี้นะครับก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถมีรายได้เพิ่มได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเพื่อนๆไม่ได้มีการบังคับกันแต่อย่างใดนะครับเพราะว่า ถ้าเราอยากมีรายได้เพิ่มเราก็ต้องลงมือทำในหลายๆแบบในหลายๆด้าน เราอาจจะต้องเลิกที่จะ กลัวก่อนหยุดเลิกที่จะกลัวก่อนเพราะถ้าเราไม่หยุดเลิกที่จะกลัวเราก็จะไม่สามารถไปต่อได้เราก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรเพิ่มได้เลยเพราะว่าเราก็กลัวอย่างนั้นเราก็กลัวอย่างนี้วันนี้ลองตัดสินใจดู ยุคข้าวของแพงนะครับ หลาย ๆ ท่านอาจจะตกงานอีกด้วยนะครับ ทั้งตกงานทั้งของแพงนะครับ ตรงนี้แหละอาจจะช่วยเราได้นะ ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกัน มีอะไรก็ทักทายมาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในครั้งต่อไป ก็เหมือนเดิมก่อนจบฝากเพื่อนๆช่วยกันกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนายตุ๊ก Infinity 88 ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีเทคนิคอะไรเกี่ยวกับเรื่องการหารายได้เพิ่ม หารายได้เสริมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกไว้ที่นี่นะครับ นายตุ๊ก Infinity 88 ไปแล้ว สวัสดีครับ